สวัสดีครับวันนี้ขอนำเสนอ การรักษาอาการผมร่วงด้วยการใช้น้ำส้มสายชูนะครับ อาการผมร่วงนี่อาจจะเกิดจากเชื้อราเชื้อแบคทีเรียหรือไม่ก็การแพ้แชมพู การแพ้พวกเจลใส่ผมน้ำมันใส่ผมหรือพวกสเปรย์ที่เราใช้ฉีดผมนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้น้ำส้มสายชูเนี่ยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ดีนะครับ น้ำส้มสายชูที่ จะแนะนำให้ใช้เนี่ยก็เป็นน้ำส้มสายชูหมักที่ทำจากข้าวหมักจากข้าว จริงๆแล้วใช้น้ำส้มสายชูหมัก น้ำส้มสายชูกลั่นเนี่ยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าน้ำส้มสายชูกลั่นถ้าเราใช้เนี่ยผมอาจจะ กระด้างไปหน่อยนะแต่ถ้าเราใช้พวกน้ำส้มสายชูหมักเนี่ย ผมก็จะนิ่มแล้วก็ สารอาหารบางอย่างในตัว ข้าวเนี่ยก็จะช่วยให้ บำรุงผมของเราได้ดียิ่งขึ้นเหมือนสมัยโบราณก็ใช้ พวกน้ำใสข้าวน้ำซาวข้าวเนี่ยมาหมักผมเพื่อให้ผมสุขภาพดี ก็คือสารอาหารจากตรงนั้นเนี่ยมันก็มีอยู่ใน น้ำส้มสายชูหมักที่ทำจากข้าว นะครับ ก็เรามาดูวิธีการใช้กันนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้น้ำส้มสายชูสัก2 ช้อน ลักษณะช้อนแบบนี้นะฮะ ใส่ลงในแก้วแล้วก็ผสมด้วยน้ำอุ่นถ้าประมาณสักครึ่งแก้ว ประมาณนี้ เวลาเราสระแล้วก็ ราดผมให้เปียกแล้วก็ค่อยรินน้ำส้มสายชู ลงบนหนังศีรษะแล้วก็นวดให้ทั่ว นวดหนังศีรษะนวดเส้นผมให้ทั่วแล้วทิ้งไว้สัก 4-5 นาทีนะครับแล้วก็ล้างออก หลังจาก 4-5 นาทีเนี่ยอาการคันเนี่ยก็แทบจะ หมดไปแบบ 100% นะฮะ เราล้างเนี่ย ก็อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะเพื่อจะให้ กลิ่นของน้ำส้มสายชูเนี่ยหมด นะ แล้วก็ควรระวังเวลาเราสระเนี่ยก็คือควรที่จะหลับตานะถ้าลืมตาเนี่ยอาจจะแสบ แต่ถ้าเราเกิดเผลอลืมตาขึ้นมาแล้วแสบเนี่ยเราก็ล้างน้ำด้วยล้างด้วยน้ำสะอาดเนี่ย อาการแสบเนี่ย ก็หายไปได้โดยง่ายนะครับ เวลาเราสระผมแล้วเราใช้ น้ำส้มสายชูมาล้างหน้าเนี่ย มันก็ช่วยในเรื่องของการ ชำระพวกฝุ่นละอองอะไรต่างๆบนใบหน้าของเราออกไปด้วยนะ พวก สมมติว่าถ้าเราเป็นสิวเนี่ยก็จะช่วยลดการอักเสบของสิวได้ นะฮะ ก็คือ มีประโยชน์ ในหลายๆอย่างด้วยกันนะพูดถึงน้ำส้มสายชู การใช้น้ำส้มสายชูเนี่ยจะทำให้ผมอยู่ทรงนะฮะ ก็คือเราไม่ต้องใช้พวกเจลพวก น้ำมันใส่ผมไม่จำเป็นต้องใช้พวกสเปรย์ฉีดผมเนี่ย ก็ได้นะฮะ การใช้น้ำส้มสายชูเพื่อสระผมเนี่ยสามารถใช้ได้บ่อยตามที่ต้องการนะ สมมติว่าเราใช้แชมพูสระผม 2 วันครั้ง 3 วันครั้งเนี่ยเราก็ใช้น้ำส้มสายชูเนี่ยแทนไปได้เลย 2 วันครั้ง 3 วันครั้ง อาจจะใช้แชมพูเวลาเราตัดผมส่วนเราตัดผมเดือนละครั้ง ก็ใช้น้ำส้มสายชูเนี่ยใช้แชมพูเนี่ยแค่เดือนละครั้งแค่นั้นเอง ที่เหลือก็ใช้น้ำส้มสายชูอย่างเดียว อันนี้พูดถึงการดูแลเส้นผมจากภายนอกนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการบำรุงสุขภาพจากภายในเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้พวกเห็ดหลินจือใช้ได้นะครับ เพราะว่าร่างกายเราในเวลาอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยมันก็เริ่มถดถอย เราก็ควรที่จะ มี สารบำรุงบางอย่างให้กับร่างกาย บ้างนะครับ ซึ่ง เห็ดหลินจือก็เป็นคำตอบที่ดีเห็ดหลินจือนี่ก็จะบำรุงพวกไต ไตนี่ก็จะมีผลกับเส้นผมโดยตรงนะคือถ้าเราไตแข็งแรงเนี่ยเส้นผมก็จะแข็งแรง การหลุดร่วงของเส้นผมเนี่ยก็ จะน้อยลง การงอกของเส้นผมเนี่ยก็จะดีขึ้น นะฮะ แล้วก็ มันจะดีกับพวกตับ ตับนี่จะมีส่วนเกี่ยวกับเลือด เลือดก็เกี่ยวกับเส้นผมเหมือนกัน ก็คือถ้าเลือดดีเนี่ย ผมเราก็จะแข็งแรงก็จะเงางามนะฮะ เห็ดหลินจือที่อยากจะแนะนำก็คือมันจะเป็นแบบ2ขวดแบบนี้นะครับ ขวดหนึ่งก็เป็น ออกสีน้ำตาลเข้มนะฮะ อันนี้อายุประมาณ3เดือนนะฮะ อีกขวดนึงก็เป็นสี น้ำตาลอ่อน ออกจะเป็นสีขาวนิดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ อายุประมาณสัก2สัปดาห์ประมาณ15วัน แล้วก็ทานคู่กันนะครับ ก็ วิธีการทานก็ ทานวันละครั้ง อาทิตย์แรกในวันละครั้ง อย่างละเม็ด ตอนเช้า หลังอาหาร อาทิตย์แรกคือเพื่อให้ร่างกายได้ปรับ พออาทิตย์ที่2เนี่ย ก็ทานอย่างละเม็ดตอนเช้าหลังอาหาร แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง อย่างละเม็ด ตอนเย็นหลังอาหาร นะ ก็ทานติดต่อกันไปอย่างนี้สัก2เดือน3เดือนเนี่ย เราก็จะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของเส้นผม ความแข็งแรงของเส้นผมก็จะเริ่มรู้สึกได้ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของ อาการเลือดน้อยเป็นคนขี้หนาว มีอาการซีดเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้พวก โสมเกาหลีเนี่ยช่วยได้ โสมเกาหลีตรงนี้ก็เป็นลักษณะแคปซูล แคปซูลหนึ่งก็ประมาณ500มิลลิกรัม เราก็สามารถที่จะทานได้วันละ2เม็ดนะครับ เช้าก็ได้กลางวันก็ได้เย็นก็ได้2เม็ด หรือทานร่วมไปกับ เห็ดหลินจือด้วยก็ได้นะเพราะบางท่านเนี่ยถ้าแบบเป็นคนขี้ร้อนเนี่ย ถ้าทานโสมเนี่ย จะร้อนแล้วก็ ทนไม่ได้ถ้าเราทานกับร่วมกับเห็ดหลินจือเนี่ย สมมติว่าเห็ดหลินจืออย่างละเม็ดแล้วก็โสม2เม็ดเนี่ย มันจะมีการไปปรับ หรือไปการคุมความร้อนของ โสมเนี่ยไม่ให้มากเกินไปนะฮะ โสมนี่ก็จะดีกับพวกเลือดนะฮะจะช่วยในการสร้างเลือด คนที่มีอาการขี้หนาวเนี่ย ทานไปสักเดือนหนึ่งเนี่ย อาการขี้หนาวเนี่ย ก็จะเริ่มน้อยลง แล้วก็อาจจะเพิ่มในเรื่องของภูมิต้านทาน คนที่เป็นหวัดเนี่ยถ้าทานโสมเนี่ย จะป้องกันหวัดได้ดี สมมติว่าเวลาโดนละอองฝนมาเนี่ย เราทานโสมสัก2เม็ดเนี่ย โอกาสที่จะเป็นหวัดสมมติเราเจอละอองฝนในตอนเย็นนะเราทาน2เม็ด วันรุ่งขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นหวัด เป็นไข้เนี่ยก็แทบจะไม่มีเลย ก็คือ ป้องกันหวัดป้องกันไข้ได้เกือบ 100% นะฮะ ก็มีหลายวิธีการนะที่จะนำมาไปปรับใช้แต่ถ้าโสมกับเห็ดหลินจือเนี่ยถ้าอยากจะ ศึกษาเพิ่มเติมก็ สามารถดูได้จากลิงก์นะ ที่ผมจะใส่เอาไว้หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ